กินไข่แบบนี้ทุกวัน ไขมันในเลือดลดลงไวมากค่ะ เพียง 3 ขั้นตอน กินไข่วิธีนี้อย่างนี้ทุกวัน ไขมันในเลือดลดลงไวมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ทางช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักเคารพรักทุกท่านค่ะ วันนี้เรื่องสุขภาพให้ทุกท่านมีสุขภาพดีนะคะ วันนี้แนะนำเรื่อง กินไข่แบบนี้ทุกวันไขมันในเลือดลดลงไวมากค่ะ วิธีง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอนนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากเลยค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนี้นะคะ พบว่าคนเป็นไขมันในเลือดสูงคอเลสเตอรอลในเลือดสูงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานี่เองค่ะ บางคนไม่ค่อยดูแลในเรื่องอาหารการกินนะคะ ว่าจะรับประทานอาหารปรุงสำเร็จรูปอาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆ หรือเป็นพิซซ่า หรือว่าจะไก่ทอดเฟรนช์ฟรายอาหารมัน อาหารทอดขนมหวานมากเหล่านี้นะคะ และสำคัญมากอย่างหนึ่งก็คือวิธีรับประทานไข่นั่นเองค่ะ จึงทำให้ร่างกายเรามีไขมันในเลือดสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นวันนี้แนะนำค่ะ เคล็ดลับดีๆนะคะว่ารับประทานไข่อย่างไรให้ไขมันในเลือดลดลงแบบไวมากๆเลยนะคะ เรื่องนี้วันนี้เอาใจคนที่ชอบรับประทานไข่มากๆเป็นพิเศษเลยนะคะ โดยเราจะมาทราบนะคะว่ารับประทานไข่แบบไหนอย่างไรจึงทำให้ไขมันในเลือดลดลงได้ค่ะ เรื่องนี้ดี มีประโยชน์ขอกราบทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณมากค่ะ เรียนเชิญทุกท่านรับชมวันนี้นำเสนอสิ่งดีๆ ดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ไข่ต้มค่ะ คือเน้นเป็นไข่ต้มนะคะ ข้อนี้สำคัญเลยค่ะ เพราะแม้ว่าจะเป็นไข่เหมือนกัน ถ้าเรานำไข่ประกอบอาหารที่แตกต่างกันนะคะ เวลารับประทานเข้าไปแล้วก็จะได้สารอาหารที่แตกต่างกันไปค่ะ คือไข่ต้ม1ฟอง เวลารับประทานเข้าไปแล้วจะให้พลังงานทั้งหมด 80 กิโลแคลอรี่นะคะ แต่ถ้าเรานำไปทอดทำไข่ดาวนะคะ ถ้าเรารับประทานเข้าไปแล้วร่างกายจะได้พลังงานประมาณ 165 กิโลแคลอรี่ค่ะ แต่ถ้าเรานำไปทำไข่เจียวนะคะ ร่างกายจะได้พลังงานประมาณ 250 กิโลแคลอรี่ค่ะ คือพลังงานสูงมากพุ่งกระฉูดเลยนะคะ ดังนั้นทุกท่านเปรียบเทียบดูนะคะว่ารับประทานไข่ต้มร่างกายได้รับพลังงานเพียงแค่ 80 กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะ แต่ถ้าไข่ดาว และไข่เจียวจะได้พลังงานกิโลแคลอรี่มากกว่า 2-3 เท่ากันเลยทีเดียวนะคะ ทุกท่านดังนั้นนะคะ คนที่เป็นไขมันในเลือดสูงคอเลสเตอรอลในเลือดสูงต้องระมัดระวังในการรับประทานไข่นะคะ แนะนำให้รับประทานเป็นไข่ต้มก็จะดีมากกว่าการรับประทานไข่ทอดหรือนำไข่ไปผัดทอดใส่น้ำมันนะคะเพราะไข่นั้นไม่ได้มีผลต่อไขมันในเลือดเท่าไหร่นะคะ แต่น้ำมันที่ใช้ทอดไข่นี้สิคะจะมีผลมากต่อไขมันในเลือดของเรา มากๆเลยค่ะดังนั้นแนะนำว่ารับประทานเป็นไข่ต้มคือจะดีมากกว่ากับสุขภาพเราค่ะต่อไป ข้อที่2ไข่ปริมาณที่เหมาะสมนะคะรับประทานไข่ในปริมาณที่พอดีอย่างถูกต้องนะคะคือข้อนี้ก็สำคัญมากนะคะข้อนี้เป็นเรื่องที่หลายท่านสงสัยและถกเถียงกันว่าวันหนึ่งเราสามารถรับประทานไข่ได้กี่ฟอง1ฟองหรือ2ฟองได้หรือเปล่าต้องรับประทานแต่ไข่ขาวหรือว่าไข่แดงได้แค่ไหนนั้นนะคะหลายคนก็ถกเถียงกันเยอะแยะมากมายนะคะคืออย่างนี้ค่ะขอเรียนให้ทราบค่ะว่า ในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีข้อกำหนดแน่นอนทีเดียวเลยนะคะว่าวันหนึ่งเราควรรับประทานไข่กี่ฟองเพื่อไม่ให้ไขมันในเลือดของเราสูงสูงมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นจึงขอเรียนอย่างนี้แล้วกันนะคะทุกท่านว่าเราควรเดินทางสายกลางดีที่สุดค่ะคือพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปค่ะเพราะขอเรียนว่าของทุกอย่างนั้นถ้ารับประทานน้อยเกินไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายค่ะและถ้ารับประทานเยอะมากจนเกินไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายเราเช่นเดียวกันค่ะคือท่านผู้ที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวต่างๆใดๆนะคะ ก็สามารถรับประทานไข่ได้ตามปกติเลยค่ะคือ รับประทานไข่วันละ2ฟองต่อวันค่ะไม่มีปัญหาเลยนะคะแล้วก็เน้นเป็นทานไข่ต้มก็จะดีมากที่สุดค่ะ แต่สำหรับท่านที่มีอายุมากขึ้นนะคะคืออายุ60 ปีขึ้นไปนะคะมีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานโรคไขมันในเลือด โรคความดันโลหิตอยู่นะคะแนะนำค่ะว่าควรลดรับประทานไข่ปริมาณลดลงนะคะคือแนะนำว่าสัปดาห์หนึ่งประมาณ3ฟองถึง4ฟองต่อสัปดาห์จะดีกับสุขภาพนะคะ และสำหรับท่านที่มีไขมันในเลือดสูงมากคอเลสเตอรอลในเลือดสูงมากจากพันธุกรรมกรรมพันธุ์ของท่านเองนะคะที่ถ่ายทอดลงมาภายในครอบครัวของท่านนะคะก็อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอประจำตัวก่อนนะคะเพราะว่าคนเหล่านี้เวลาถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์มีผลคือทำให้ร่างกายไม่สามารถย่อยสลายหรือสลายไขมันที่อยู่ในเส้นเลือดได้ก็จะส่งผลทำให้ไขมันในเลือดสูงมากๆค่ะ คือถึงแม้ว่าจะรับประทานไขมันเพียงแค่นิดเดียวนะคะก็จะทำให้ไขมันในเลือดสูงมากขึ้นสูงพุ่งกระฉูดสูงมากเลยทีเดียวแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่มีไขมันในเลือดสูงมาก จากพันธุกรรมกรรมพันธุ์จากสายเลือดภายในครอบครัวของท่าน แนะนำค่ะว่าควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ แพทย์ประจำตัวของท่านว่าสามารถรับประทานไข่ได้กี่ฟองต่อวัน จึงจะดีต่อสุขภาพแล้วก็ปลอดภัยต่อร่างกายเรามากกว่าค่ะ ต่อไป ข้อที่ 3 เครื่องปรุงใส่ปรุงให้น้อยที่สุดค่ะ ข้อนี้ก็สำคัญนะคะ คือเนื่องจากว่าไข่สามารถทำอาหารเมนูต่างๆได้มากมายหลากหลายชนิดเลยค่ะว่าจะเป็นการต้มผัดทอดนะคะ ซึ่งหลายท่านเวลานำไปประกอบอาหาร ก็จะใส่เครื่องปรุงที่เยอะมากนะคะ ได้แก่เช่น ใส่นมลงไปใส่กะทิลงไปนี้นะคะ ซึ่งพวกนมพวกกะทิต่างๆเหล่านี้นะคะ มีคอเลสเตอรอลสูงมากนะคะ แล้วก็มีไขมันอิ่มตัวที่สูงมากด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นถ้ารับประทานเข้าไปมากๆแล้วก็จะทำให้ไขมันในเลือดของเราสูงเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ เมื่อยิ่งรับประทานเข้าไปมากๆบ่อยๆแล้วก็จะยิ่งทำให้เส้นเลือดอุดตันเกิดเป็นโรคหัวใจเกิดโรคหลอดเลือดสมอง ขึ้นตามมาได้ค่ะ ดังนั้นแนะนำค่ะว่าควรใส่เครื่องปรุงประกอบอาหารให้น้อยๆที่สุดนะคะ และอีกอย่างค่ะ คือพวกน้ำตาลเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันค่ะ คือน้ำตาลบางคนคิดว่าการที่เราเติมน้ำตาลลงไปเยอะๆแล้วคิดว่าไม่ทำให้ไขมันในเลือดสูงอันนี้คิดผิดเข้าใจผิดกันนะคะ คือ ต้องขอเรียนค่ะว่าถ้าเราเติมน้ำตาลเข้าไปเยอะๆในเมนูไข่นะคะ เวลารับประทานเข้าไปแล้วนะคะ หากถ้าพลังงานจากน้ำตาลถ้าเราใช้ไปไม่หมดคือเนื่องจากเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ ก็จะทำให้พลังงานที่ใช้ไปไม่หมดเหล่านี้เหลือค่ะ จึงได้เปลี่ยนแปรรูปไปกลายเป็นไขมันเรียกว่า ไตรกลีเซอไรด์ค่ะ กลายเป็นไขมันสะสมในเส้นเลือดในร่างกายเราเช่นกันนะคะ ทำให้เกิดเส้นเลือดอุดตันได้เหมือนกันเลยนะคะ ดังนั้นแนะนำเลยค่ะว่าถ้าจะประกอบอาหารทำอาหารเมนูไข่นะคะ ถ้าเป็นไข่ต้ม ก็จะดีมากที่สุดดีกับสุขภาพของเราค่ะ และก็พยายามปรุงน้อยใส่เครื่องปรุงน้อยนะคะ แต่หลายคนบอกว่าปรุงน้อยแล้วค่ะ แต่ก็จิ้มน้ำจิ้มเยอะมากๆอย่างนี้ก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าคือพวกน้ำจิ้มเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มน้ำปลาซีอิ๊วต่างๆ หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดเหล่านี้จะมีใส่เกลือสูงมากๆค่ะ ฉะนั้นถ้าเรารับประทานเข้าไปเยอะๆก็ทำให้ความดันโลหิตสูงส่งผลให้ไตของเราทำงานหนักเกิดโรคไต ตามมาได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นแนะนำเลยค่ะว่าถ้าจะรับประทานไข่ต้มนะคะแนะนำว่าใส่เครื่องปรุงให้น้อยจิ้มให้น้อยก็จะดีมากต่อสุขภาพของเราค่ะ นี่คือสรุปนะคะ ที่กล่าวมาทั้งหมดวันนี้คือเรื่องกินไข่วิธีแบบนี้ทุกวันไขมันในเลือดลดลงเพียง3ขั้นตอนว่ามีอะไรบ้างมีดังนี้สรุปค่ะ ข้อที่1ไข่ต้มค่ะเน้นรับประทานเป็นไข่ต้มนะคะเนื่องจากไข่ต้มได้พลังงานที่ต่ำที่ดีนะคะโดยหลีกเลี่ยงนำไข่ไปทอดน้ำมันนะคะ เพราะทั้งไข่ดาวและไข่เจียวจะมีน้ำมันมีไขมันสูงพลังงานสูงจึงอาจไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ถ้าหากอยากรับประทานจริงๆก็ทานได้เพียงสัปดาห์ละ2ครั้งก็พอนะคะ ต่อมาข้อที่2รับประทานไข่ปริมาณที่เหมาะสมพอดีค่ะคือท่านที่ร่างกายแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะคะวันหนึ่งรับประทานไข่2ฟองต่อวันได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะแต่สำหรับท่านผู้สูงอายุมีอายุมากขึ้นคืออายุ60 ปีขึ้นไปมีโรคเบาหวานไขมันในเลือดสูงความดันในเลือดสูงอาจต้องจำกัดปริมาณนะคะคือสัปดาห์หนึ่งรับประทานไข่3ฟองถึง4ฟองต่อสัปดาห์ได้ค่ะและสำหรับท่านที่ไขมันในเลือดสูงมากจากพันธุกรรม กรรมพันธุ์นะคะแนะนำปรึกษาถามแพทย์ประจำตัวเราก่อนนะคะว่าสามารถรับประทานไข่ได้กี่ฟองนะคะ และต่อมาข้อที่3เครื่องปรุงใส่ปรุงให้น้อยที่สุดนะคะคือหลีกเลี่ยงเติมนมเติมกะทิเติมน้ำตาลลงไปเยอะๆมากค่ะ และเวลารับประทานให้จิ้มน้ำจิ้มจิ้มเครื่องปรุงให้น้อยที่สุดด้วยค่ะจึงจะดีต่อไขมันในเส้นเลือดของเราดีต่อสุขภาพร่างกายของเราค่ะทุกท่านค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะทุกท่านอย่าลืมควรต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ด้วยนะคะเน้นรับประทานผักสดให้มากๆค่ะ และก็พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอค่ะ และที่สำคัญควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะก็จะทำให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและไขมันในเลือดก็ลดลงมาได้ไวมากๆค่ะไขมันในเลือดอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติได้เลยนะคะ สาธุค่ะท้ายนี้ช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังเรื่องนี้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงสุขกายสุขใจตลอดไปนานๆนะคะทุกท่านกราบสาธุค่ะท้ายนี้ท่านใดกดไลค์กดแชร์เรื่องนี้เพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานธรรมทานขอให้ท่านมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทินนะคะกราบสาธุค่ะ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ